เดี๋ยวอีกตวงสวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ เข้ามากันได้ นะ กดแชร์ออกไปแซ่
อย่ามีเลขสิบเอ็ดบนหน้าท้องเลย ต้องทำยังไงอะแต่ว่าเราสุขภาพมันไม่แข็งแรง จะออกกำลังกายมากไม่ได้
ก็ ก็ก็แล้วแต่อยากอยากจะทำอะไรก็ต้องเดิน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 ไปเรื่อยๆเดินเดินไปเดินให้มันออกเดินให้เหื่อออกให้ร่างกายมันยุบไปเรื่อยของมันกินให้น้อย
เออเดินเอาก็ได้นะเดินเอา
เหื่อออกเยอะๆแล้วจะดีเอง กดแชร์ออกไปแซ่ คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์
อ่ามันไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม นี่ไงอาจารย์ท็อปกำลังแชร์อยู่นี่ไง
มันกดแป๊บนึงนะ อ่ามาแล้ว
กดแชร์ออกไป
นึกว่าจะต้อง restart ใหม่ซะแล้ว
เร็วเซ่ เร็ว นะ อย่าลืมนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น <laughs> เร็ว เอาเข้ามาก็กดแชร์กันออกไปเซ่ นะเมื่อกดแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม พิมพ์ถามกันมาได้นะอย่ามัวแต่อ้ำอึ้ง อย่ามัวแต่เสียใจ นะ เออ
อาจารย์ท๊อปพูดพูดให้กำลังใจเป็นไหม
เร็วแซ่เนี่ยอาจารย์ทำให้กำลังใจนะมามาดูดวงแล้วนะเอาสักพิเศษพลังจิตหนึ่งชั่วโมงนะเข้ามาได้นะส่วนตัว
ค่าครูเท่าไหร่คะ
เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะดีๆถูกๆนะมีเมตตามหานิยม
คุ้มแน่นอนคุ้มแน่นอนสำหรับเรื่องนี้
คุ้มครับพูดจริงครับนะสำหรับยุคนี้นี่เป็นยุคที่เขายากหมากแพงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับราคานี้ถือว่าถูกมากนะที่ผ่านมาเนี่ยผมดูเนี่ย ราคามันถูกถูกมากๆถือว่า
จะบอกว่าถูกมากสำหรับตลาดบนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างบางทีหมอดูอ่ะที่เขา
นะ พลังจิตอ่ะเออ
ที่เขาดูอ่ะเอ่อสิบห้านาทีเท่าไหร่นะห้าพันเงี้ย
ห้าพันอะไรเงี้ยมีนะเยอะแยะไปนะ
แต่ของเราหนึ่งชั่วโมงพันห้านะคะอันนี้นะ
ใช่เราถ้าเทียบแล้วความคุ้มเราคุ้มกว่าแล้วอย่างหนึ่ง จะบอกทุกคนว่าการดูด้วยไพ่เนี่ยชั้นสูงเนี่ยมันเป็นการที่ดูยากนะบางคนเนี่ย
ประสบการณ์เนี่ยอาจารย์อาจารย์โอ้ยี่สิบสองปีนะคะดูดวงมา
อืม อืมอาจารย์โอนี่ท่านให้พลังจิตนะครับนะ
อาจารย์ท็อปเนี่ยให้พลังจิต
อืม
อาจารย์โอถนัดไพ่ยิปซีนะคะ
อืม
อาจารย์ท็อปก็ถนัดไพ่ยิปซีเหมือนกัน แล้วอาจารย์โอก็เป็นครูสอนไพ่ยิปซีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูไพ่ยิปซีก็ตามหรือว่าจะดูไพ่เทพพลังไพ่เทพพลังจิตก็ตามเนี่ยอาจารย์ท็อปเนี่ย ดูแบบอาจารย์ท็อปดูเนี่ยคนนิยมเพราะว่าเขาชอบแบบพลังจิตกันเยอะนะคะ
นะมานะครับนะมาคนหนึ่งแล้วนะชื่ออะไรจ๊ะ ไม่
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพัน
ไม่ เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าแชร์
แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ ใหม่พี่โอ๊ตยังจะกลับมาไหมถ้าเราง้อเขา
ยังอ่ะเขาต้องไปคุยก่อน
โอ้เขาแข็งมากเลยอ่ะเขาเขาเขาใจแข็งมากเลยค่ะ
อืม อืมสามวันนี้นะอย่าพึ่งนะ ดูจากดูจากในหน้าไพ่สามวันนี้อย่าพึ่ง
ดูสามวันนี้เท่านั้นเขายังแข็งอยู่เขาเขาเรียกว่าอะไร ไม่แสดงออกไม่ไม่มีความแบบว่าคือเขาเย็นชาไปแล้วตอนนี้สามวันนะคะเอาง่ายๆนะ
อืม
อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์คำว่า กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเป็นค่าครูแล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะดูคำว่าสดสีแดงมีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดสามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเทปย้อนหลังนะคะจะถามไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคำว่าสดเนี่ยให้รีบถามนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
เร็ว เร็วเซ่
อาจารย์ทอมไม่ต้องพิมพ์แล้วนะ
เร็ว
ให้เขาพิมพ์มารอเขาพิมพ์กัน
เร็ว
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะ จานโอแล้วบอกเขาด้วยว่าดูอะไรมั่งนะแบบว่าดูเรื่องไพ่พลังจิตเนี่ยตรวจองค์ตรวจเทพด้านหลังติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะตามนี้
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาธิกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับอ่ะมาดูของอาจารย์โอเปิดแล้วมาคำถาม
แชร์แล้วค่ะเบียร์วันนี้หัวหน้าจ่ายเงินพิเศษให้สามีหรือยังคะ
อ๋อเรื่องเรื่องของสามีนี่เราดูให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่าข้ามข้ามฟากครับเอาดูคนต่อไป
เอาเรื่องตัวเองนะคะถามใหม่ได้ค่ะ
เอาเรื่องของตัวเองนะครับนะมา
คุณณสามสิบสองหนูกับก๊าซดวงขาดกันหรือยังคะ
ไม่ดูเรื่องดวง โอ้ยทำไมตั้งคำถามกันมาเนี่ยไปถามไปถามไม่ได้บอกว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยกันก็ดูให้ได้แต่ถ้าดวงขาดเราไม่ดูดูได้ที่ไหนเราคนไม่ดูกัน นะ
ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นอาจจะดูแต่ว่าเรามันจะไม่ดูให้คน
เราไม่ดูไม่ได้เพราะว่ามันผิด มันผิดจรรยาบรรณ เขารู้จักจรรยาบรรณอาจารย์โอไหม
ไม่ ไม่ทำให้คู่คู่
คู่รักแตกกันเขาห้าม
เออ
นะ
อาจารย์ท็อปพูดแทนหมดเลย
รู้ รู้จักไหมจรรยาบรรณน่ะนะจรรยาบรรณแห่งท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานน่ะนะ ท่านอาจารย์โอนะก็มาแล้วนะ นะเอาละไหนดูซิ ไหนดูดิจรรยาบรรณแห่งสำนักอาจารย์โอเร็ว เร็วเซ
ทำไมเขาหัวมัน
มาแล้ว หืม น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ หืม
แชร์แล้วค่ะกันยี่สิบเก้า
ว่ามา
เร็วๆนี้จะได้เงินคืนไหมคะ
ไม่ได้อะเขาชักดาบอะพูดตรงๆสามวันเนี้ยนะไพ่มันชักดาบ
สามวันนี้อยู่ก่อนนะคะ
เจ้ารู้หรือเปล่าไพ่ชักดาบเหรอ
เอาสามวันนี้อย่าไปพึ่งอะไรเลยนะเพราะว่าเดี๋ยว
มันจะทะเลาะกัน
มันจะทะเลาะกันใช่
มันจะทะเลาะกันไพ่มันขึ้นอย่างนั้น
อย่าพึ่งไปอะไรกัน
ว่าเขาตั้งใจนะตั้งใจ
ให้เลยให้เลยสามวันนี้ไปก่อนแล้วค่อยไป แล้วเราจะทำยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าต้องมาตรวจดวงก่อนนะคือตรวจดวงก่อนที่จะไปง้อเขาเรียกอะไรไปทวงเออ
ไปทวง นะเวลา
อีกคนก็จะง้อแทน
เวลาจะไปเวลาจะไปทวงอะนะก็ต้องก็ต้องสวดอาราธนาบารมีนะ เออ
แชร์แล้วค่ะเบียร์วันนี้พี่ อะไรอะแอดเหรอจะโอนเงินให้หนูไหมคะรออยู่ค่ะ
เนี่ยเราต้องโทรไปคุยกับเขาก่อนเนี่ยโทรไปโทรไปตามเขาเราต้องไปจิกเองถ้าเราไม่จิกเราไม่ได้ต้องเรา อันนี้บอกว่าเราอ่ะต้องโทรไปตาม โทรไปชั่วโมงละรอบชั่วโมงละเก้าสิบเก้ารอบนะโทรไปไปมันว่างั้นโคตรเหนื่อยแล้วก็จะได้ตังค์เออ เร็ว เร็วเซ่ นะ ให้ว่าต้องโทรไปตามนะ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะเออ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราเนี่ยนะท่านก็มาดักเป็นประธานกันไปแล้ว นะ
แชร์แล้วค่ะนะหนูกับเขามีโอกาสจะได้เจอกันอีก เปล่าคะ
มีโอกาสครับที่โชคชะตาจะนำกลับมาโดยมีท่านอาจารย์โอ
ใช่เลยค่ะ
คือคุณนะไปคุยกับเขาได้ตลอดเอาว่าตรงๆนะ ถ้าคุณคิดจะคุยนะไพ่ใบนี้บอกว่าโชคชะตาจะนำพากลับมาเจอกันโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานเหมือนเดิมนะ
อาจารย์พระพูดได้ดีมากค่ะ
เออ นะ มา
ขอบคุณค่ะทักบ่อยๆแล้วได้ใช่ไหมคะ
ใช่ชั่วโมงละรอบชั่วโมงละเก้าสิบเก้ารอบนะโอ้โยนกูโยนมือถือทิ้ง กูปิดเครื่องเลยนะโอ้ ลองลอง ลองนะเอามาแล้วโดยอาจารย์โอ
พลอยวันนี้พี่เอฟแฟนหนูจะมาหาหนูไหมคะ
พี่เอสนะเดี๋ยวดูให้พี่เอสวันนี้เขาไม่มาเหมือนเขาไม่สบายนะเนี่ย
อ่า
ให้บอกเขาไม่สบายนะเนี่ย นะคุณต้องไปหาเขาเองแล้วแหละงานนี้ นะ เขามาไม่ได้คุณก็ต้องไปหาไพ่ไม่สบายจริงๆอ่ะฮะ
อืมอืม
ไพ่นอนอยู่กับที่เขานิ่งอ่ะไม่ได้มาวันนี้เขาไม่สบายอืม
นอนเยอะหน่อย
อืม ไพ่บอกไม่ค่อยสบายร่างกายไม่ดีนะกดแชร์ออกไปเซ่ เร็วเวลามีน้อยนะพอเวลาใกล้หมดเนี่ยมันก็บอกอะไรไม่ได้นะอ่าจริงๆนะ มา เร็ว ดูที่คำว่าสดนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นน่ะ คนที่จะถามอ่ะต้องถามตอนที่มีคำว่าสดเปล่า
สดสีแดงนะคะ ถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่ สามารถถามได้ในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเทปย้อนหลังค่ะ
ไหนใครถามอะไรมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นคำว่าสดสีแดงแล้วรีบถามนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลาแล้วออกไปนะคะ ไปแล้วหมดแล้วค่ะอาจารย์หอม
อ๋อหมดแล้วนะเวลาเขาหมดแล้วผมจะไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เออหมดแล้วเวลาหมดแล้ว
อืม
ไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วตามไปดูได้ตามอ่าเดี๋ยวจะไปรายการ
เรายกป้ายยัง
ยกไปแล้วไงเปิดต้นรายการไปละอ่ะ